นั่งดีๆนะคะนั่งนั่งดีเอ้ยไม่ยืดคอด้วยเอ้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเกะกะแล้วมันมองไม่เห็นไอ้หนูเว้ยเฮ้ยมันถึงไหนแล้วเนี่ยฮัลโหล ที่จริงเรานั่งไปอย่างนี้กันตลอดทางเลยก็ได้นะถ้าคุณสามารถกันอีผีตัวอื่นที่อยู่ข้างหน้าผมได้ก็คงไม่มีอะไรแหละ เฮ้ย ถ้า ผมถึงสัจจะทำอะไรแล้ว มันถึงเวลาที่ เราต้องแยกจากกัน ถ้าสมมติผมขับไปข้างหน้าชะตาผมลิขิตของเราคงไม่ได้แค่นี้ ไปเกิดใหม่ได้แล้วไปเกะกะอึบ เฮ้ยจริงด้วยเฮ้ยชนะแล้ว ชนะตึงอยู่แล้วเอ้ยดีแล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง